สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ว่าปูในมุมที่ไม่มีใครรู้จักถ้ารู้แล้วอาจจะหลงรักไม่รู้ตัวหลังจากการรักษาตัวจากอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างยาวนานแต่ผู้ว่าปูวีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาทำให้ทำงานได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมแต่เมื่อทำเรื่องขอย้ายจังหวัดเพื่อไม่โหมงานจนเกินกำลังกลับถูกปฏิเสธจนต้องออกมาระบายความในใจเรื่องราวของผู้ว่าจึงกลับมาเป็นที่สนใจของคนทั่วประเทศอีกครั้งวันนี้จะมาย้อนรอยชีวิตของผู้ว่าเลือดนักสู้นอกจากมุมของนักปกครองแล้วยังมีมุมส่วนตัวที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงต้องยกให้ผู้ว่าปูเป็นศิลปินนักเขียนที่ไม่ธรรมดาหากนับความสามารถด้านดนตรีคงต้องย้อนไปไกลหน่อยเริ่มตั้งแต่ครั้งยังเป็นนักศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิตมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาหรือมสวบางแสนที่นอกจากจะถนัดเรื่องกิจกรรมแล้วยังได้ชื่อว่าเป็นนักเพลงบางแสนอีกด้วยเพราะท่านเป็นหนึ่งในห้าของสมาชิกวงกอไผ่วงดนตรีโฟกซองที่เป็นแนวเพลงเพื่อชีวิตซึ่งได้รับอิทธิพลจากงานเขียนเพื่อชีวิตครั้งที่ยังเป็นเด็กนุ่งกางเกงขาสั้นสมัยที่อยู่เมืองวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองบ้านเกิดสำหรับวงกอไผ่มีผลงานอัลบั้มเพลงสองชุดคือสาวพาณิชย์และดวงทิพย์ที่โด่งดังมากในยุคนั้นหันมาทางด้านงานขีดขีดเขียนเขียนจะเห็นว่าที่ผ่านมาผู้ว่าปูจะมีคำคมข้อคิดออกมาให้เห็นเรื่อยๆอาทิแต่ถ้ายอมแพ้มันแก้ไม่ได้เลยแก้ยากไม่ได้หมายความว่าแก้ไม่ได้หรือให้มันรู้ไปว่าระเบียบอะไรสำคัญกว่าไม่เพียงแค่นั้นแต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าท่านได้มีผลงานรวมเล่มมาแล้วหลายเล่มทั้งกวีบทความและความเรียงโดยใช้นามปากกาว่าศักรวีศรีแสงธรรมซึ่งหากจะนับรวมยุคแรกสมัยเป็นนายอำเภอเดิมบางนางบวชก็เคยเรียบเรียงหนังสือชื่อบึงฉวาดกับบรรหารศิลปอาชาแต่สำหรับเรื่องราวของตัวเองเริ่มจากเล่มเดินต่อไปเขียนตอนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมีเนื้อหาบอกเล่าประสบการณ์ทั้งบูและบุญแบบครบเครื่องเล่มนี้ยังได้บันทึกผลงานการสร้างพิพิธภัณฑ์บ้านดงโฮจิมินห์ตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างไทยเวียดนามอีกด้วยต่อมาเมื่อย้ายจากพิจิตรมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าปูก็ได้เขียนหนังสือชื่อทุกที่คือที่ทำงานบันทึกเหตุการณ์และทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สัมผัสในการทำงานขณะนั้นอย่างครบถ้วนกว่าจะมาถึงหนังสือล่าสุดของท่านก็หลังจากเอาชนะเจ้าเชื้อไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า มาได้โดยเล่มนี้ใช้ชื่อว่าคืนปูสู่สาครเป็นบันทึก แปด สิบสอง วันที่ท่านต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเพราะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขั้นรุนแรงจากการลงพื้นที่ปฏิบัติงานในจังหวัดซึ่งมีถึง สี่สิบสอง วันที่ไม่รู้สึกตัวเลยเรียกได้ว่าอยู่ระหว่างความเป็นความตายภายในเล่มยังมีบันทึกของลูกสาวหมอพยาบาลและคนอื่นๆรวมทั้งความรู้เกี่ยวกับกระบวนการรักษาด้วยเล่มนี้พิมพ์ไปจำนวน ห้าพัน เล่มซึ่งจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วและได้มอบเงินหลังหักค่าจัดพิมพ์รวมเป็นเงิน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสามสิบสอง สตางค์บริจาคทั้งหมดให้กับกองทุนสมุทรสาครร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า สำหรับบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางสาธารณสุขและบุคลากรด่านหน้าในการสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับปัญหาและสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ